การนำเสนอผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ. OBEC Awards ครั้งที่ 11 ปีการศึกษา 2564 ของนางบุษบาเรืองชัย ครูโรงเรียนอนุบาลปายเวียงใต้ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1
เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางบุษบาเรืองชัย ครูโรงเรียนอนุบาลปายเวียงใต้ จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ดิฉันยึดคติพจน์ในการทำงานที่ว่า โรงเรียนคือบ้าน ศิษย์ฉันคือลูก ตลอดเวลาที่รับราชการครูนะคะ ดิฉันได้ยึดมั่นในหลักการครองตน ครองคน แล้วก็ครองงาน เพื่อให้การปฏิบัติงานในหน้าที่มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลค่ะ การปฏิบัติหน้าที่ครูที่ผ่านมา ดิฉันมีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ทุ่มเท ในการทำหน้าที่ครู มีผลงานและรางวัลเชิดชูเกียรติดังนี้ค่ะ รางวัลเหรียญเงินระดับชาติ ครูผู้ฝึกสอนกิจกรรมการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการความรู้ไปประยุกต์ใช้ระดับม.ต้น รางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ระดับม.ต้น เกียรติบัตรเป็นผู้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมจรรยาบรรณวิชาชีพครู
ลำดับต่อไปรับฟังผลงานด้านบริหารจัดการชั้นเรียนยอดเยี่ยม การประเมินตัวชี้วัดเฉพาะ องค์ประกอบที่ 1 คุณลักษณะของครูและการจัดการเรียนรู้ ในการบริหารจัดการชั้นเรียน ดิฉันยึดค่านิยม แนวคิด และพฤติกรรมการเห็นคุณค่าความเป็นมนุษย์ เคารพในสิทธิส่วนบุคคล นักเรียนมีโอกาสแสดงความคิดเห็น มีส่วนร่วมในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ และการจัดกิจกรรมต่างๆ มีการติดต่อประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง เพื่อวางแผนพัฒนา และแก้ปัญหาต่างๆในหลายช่องทางการสื่อสาร ก่อให้เกิดประชาธิปไตยในชั้นเรียน ส่งผลให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างครู นักเรียน และผู้ปกครอง การวางแผนการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล วิเคราะห์ความพร้อมของสื่ออุปกรณ์ และวางแผนออกแบบการเรียนรู้ ที่เน้นบูรณาการ และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ใช้เทคนิคและทักษะที่นำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน หลากหลายรูปแบบ เช่น การเรียนรู้แบบแลกเปลี่ยนความคิด การเรียนรู้แบบร่วมมือ การเรียนรู้แบบโครงงาน องค์ประกอบที่ 2 การจัดชั้นเรียนและการวัดผลประเมินผล การจัดการชั้นเรียนมีการติดตามความประพฤติของนักเรียน เพื่อทำความเข้าใจนักเรียนเป็นรายบุคคล ว่ามีความสนใจ มีความต้องการ มีการแสดงออกอย่างไร หากเกิดปัญหา สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสม มีการกำหนดข้อตกลงในห้องเรียนร่วมกัน มอบหมายงานให้นักเรียนตามความถนัดและความสนใจของนักเรียน และสร้างบรรยากาศให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข และใช้วิธีการวัดและประเมินผลอย่างหลากหลาย การจัดบรรยากาศทางกายภาพ จัดห้องเรียนให้มีบรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ มีสื่ออุปกรณ์เทคโนโลยีที่เหมาะสม พร้อมใช้งาน มีป้ายความรู้ต่างๆ วางกฎระเบียบกติกา ข้อตกลงเบื้องต้น ในการใช้ห้องอย่างชัดเจน สร้างระเบียบวินัยร่วมกัน เน้นให้นักเรียนรับผิดชอบในการทำความสะอาด การจัดชั้นเรียนอย่างเป็นระบบ ก่อให้เกิดบรรยากาศที่ดีในห้องเรียน และส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน การประเมินตัวชี้วัดร่วมด้านวิชาการ องค์ประกอบที่ 1 ผลที่เกิดกับผู้เรียน การจัดการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ นักเรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ คิดเป็นร้อยละ 100
ความภาคภูมิใจในผลงาน รางวัลของนักเรียนมีดังนี้ค่ะ รางวัลเหรียญเงินระดับชาติ กิจกรรม การประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการความรู้ไปประยุกต์ใช้ ระดับม.ต้น รางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ระดับม.ต้น รางวัลเหรียญเงินในการสอบแข่งขันวิชาการนานาชาติระดับม.ต้น นักเรียนมีโอกาสได้นำผลงาน ชิ้นงาน จัดแสดงและนำเสนอเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งในระดับโรงเรียน ระดับจังหวัด และระดับชาติ นอกจากนี้ตัวดิฉันเองก็พัฒนาตนเอง เข้ารับการอบรม ประชุม สัมมนา และนำความรู้ที่ได้แก้ไขปัญหานักเรียน ผ่านกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ผ่านกระบวนการวิจัย นอกจากนำผลการพัฒนามาแก้ไขปัญหาแล้ว ยังนำความรู้มาพัฒนาและส่งเสริมให้กับนักเรียน โดยบูรณาการกับสาระอื่นๆ เช่น การทำโครงงานคณิตศาสตร์เรื่องโคมหูแมว และนำผลงานที่ได้นำไปใช้เข้าร่วมกิจกรรม งานโคมกับทางอำเภอ
จากผลงานรางวัลต่างๆที่ได้รับ เป็นผลมาจากการพัฒนาการบริหารจัดการชั้นเรียนที่เป็นระบบ ซึ่งส่งผลต่อบรรยากาศการเรียนรู้ของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ เกิดประสบการณ์ตรง และมีทักษะในศตวรรษที่ 21 และที่สำคัญที่สุดคือ ทำให้นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข สวัสดีค่ะ